แต่สิ่งที่เขาจะพยายามทำหมายถึงว่าคล็อปนะฮะคล็อปจะพยายามทำก็คือทำยังไงได้เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่ใช่เป็นการ เร่งรัดเด็กคนนี้เร็วเกินไป สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ นี่คือช่องผมเองนะครับ ยักษ์ดอยแดงครับ YKDD นะครับ ทุกครั้งที่มาก็จะมีประเด็นเรื่องเล่าในโลกหนังเนี่ยหยิบมาฝากกันเสมอครับ โดยเฉพาะทีมรักของพวกเรานะครับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ ก็ ฤดูกาลอาจจะส่งสัญญาณนะครับว่าเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เสร็จสิ้นในศึก Community Shield เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ครับในช่วงของการเก็บตัวใน pre-season นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงติดตามข่าวสารอยู่พอสมควร และน่าจะมี เด็กอยู่คนหนึ่งครับตามที่หน้าปกขึ้นเลยนะครับว่า มันเป็นเด็กอีกหนึ่งคนที่ได้รับความสนใจอย่างสูงในช่วงของการเก็บตัวครับนั่นคือบิลลี่ คูเมติโอนั่นเองครับ เด็กคนนี้ครับเพิ่งเซ็นสัญญาระดับเป็นที่อาชีพครั้งแรกเนี่ยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนี่เองครับในวัย 17 ปีครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลครับเมื่อปี 2018 ย้ายมาจากลียงนะครับเป็นเซนเตอร์ฮาฟชาวฝรั่งเศสรูปร่างดีเลยครับ 195 เซนติเมตรนะฮะสูงใหญ่แต่ว่าไม่ได้เทอะทะนะครับมีความคล่องตัวคล่องแคล่วสูงมากนะครับ ที่สำคัญเนี่ยนะครับเป็นนักเตะจากชุดเยาวชนคนเดียวครับที่เยนคล็อปหนีไปในการเก็บตัวที่ออสเตรียนะฮะที่ผ่านมา คือถ้าไม่รวมพวกเด็กๆที่ ถูกเรียกตัวขึ้นมาซ้อมในทีมชุดใหญ่แล้วนะครับไม่ว่าเป็นเคอร์ติสโจน เอเลียตเดโกวิลเลียมส์ คีนาฮูเฟอร์นะครับเซฟฟานเดนเบิร์กพวกนี้ มันวนเวียนเข้าออกอยู่แล้วในทีมชุดใหญ่นะครับแต่ว่าบิลลี่เนี่ย เป็นนักเตะจากชุดเยาวชนคนเดียวครับที่ถูกหนีบมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วครับว่าเด็กคนนี้น่าจะมีอะไรดีเป็นพิเศษ แล้วก็ได้รับความสนใจนะครับจากทางเยนคล็อปแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ2เกมที่ลงอุ่นเครื่องทั้งการเจอกับสตุตการ์ดแล้วก็เจอกับเรดบูลซาบวกก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับโดยเฉพาะในเกมที่เจอกับสตุตการ์ดครับมันมีอยู่ช็อตหนึ่งครับที่ เขาจ่ายบอลจากด้านหลังแบบจ่ายลูกเรียดนะครับทะลุแดนกลางขึ้นมาแล้วก็ออกไปทางด้านซ้ายครับเยื้องไปทางด้านซ้ายให้กับทางคอสตาซิมิกัสแบ็กซ้ายตัวใหม่ของเรานั่นเองเติมขึ้นไปบอกโอ้โหนั่นเป็นช็อตที่เห็นแล้วแบบตื่นตาตื่นใจมากนะครับเพราะว่า คุณสมบัติสำคัญถ้าเราไล่กันไปนะครับรูปร่างขนาดนี้ 195 เซนติเมตรเล่นลูกกลางอากาศได้ดีอยู่แล้วครับ อ่านเกมดีนะครับ tackle ดีตัดสินใจในการปะทะเนี่ยดีนะครับแต่ที่สำคัญก็คือการเล่นบอลบนพื้นครับเวลาที่บอลอยู่กับเท้าแล้วเวลามองสายตานะฮะในการหาช่องว่างในการเปิดเกมซึ่งมันเป็นจุดเด่นสำคัญมากครับที่ ถ้าคุณจะเป็นเซนเตอร์ฮาฟในระบบหรือวิธีการเล่นของเยนคล็อปในยุคนี้นะฮะ ต้องเป็นเซนเตอร์ฮาฟที่สามารถเปิดเกมจากด้านหลังขึ้นมาได้ อย่างที่ฟันไดทำได้อยู่แล้ว หรือว่าอย่างที่โจโกเมสที่จะพยายามทำอยู่ชามาทิปก็จะมีแบบลูกที่ฝ่าตะลุยขึ้นมา ซึ่งเราเห็นอยู่แล้ว มันเป็นคุณสมบัติ ชิ้นสำคัญครับสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันโดยเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟที่ต้องสามารถ build up เกมขึ้นมาได้ด้วย ซึ่งคูเมติโอตอบโจทย์ทันทีนะครับแม้ว่า อาจจะเป็นวัยที่มันยังไม่สามารถจะไปคาดหวังอะไรได้ครับแต่ว่ามันมีสัญญาณที่ดีมากๆนะครับ เยนคล็อปให้สัมภาษณ์กับเด็กคนนี้ครับบอกว่าอ๋อบิลลี่เดอะคิดเหรอนะครับบิลลี่เดอะคิดคูเมติโอนะครับเขา ยังเด็กอยู่นะครับ โดยเฉพาะหน้าตาของเขายังเหมือนเด็กอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยมันเหมือนจะไม่ใช่เด็กแล้วหมายถึงว่ารูปร่างความคิดนะฮะฝีเท้าที่ลงเล่นนะครับ คล็อปใช้คำว่า big talent เลยครับคือเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากนะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆแต่สิ่งหนึ่งที่ มันเป็นจุดเล็กๆก็คือการให้สัมภาษณ์หลังจากนั้นคือเขาบอกว่า ประคบประหงมเต็มที่ครับแต่สิ่งที่เขาจะพยายามทำหมายถึงว่าคล็อปนะฮะคล็อปจะพยายามทำก็คือ จะ ทำยังไงได้เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่ใช่เป็นการเร่งรัดเด็กคนนี้เร็วเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการ โอบอุ้มดูแลนะฮะขัดเกลาฝีเท้าเนี่ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตัวละครลับอีกหนึ่งคนที่มีส่วนสำคัญมากก็คือวิกเตอร์มาตอสครับวิกเตอร์มาตอสเนี่ยเป็นโค้ชชาวโปรตุเกสครับ ย้ายเข้ามาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะฮะก็ ตำแหน่งของเขาเนี่ย คือเป็นตัวประสานงานระหว่าง ทีมชุดเยาวชนกับทีมชุดใหญ่เนี่ยคือเข้ามาแทนที่ของเป๊ปไลเดอร์นั่นแหละนะครับที่เป๊ปขึ้นไปอยู่เป็นตำแหน่งผู้ช่วยของคล็อปแล้วก็ได้วิกเตอร์มาตอสเนี่ยนะฮะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมระหว่างเด็กเยาวชน กับทีมชุดใหญ่เป็นคนให้ข้อมูลคล็อปครับเป็นคนบอกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ดีอย่างไรต้องปรับปรุงตรงไหนมีจุดเด่นอย่างไรบ้างตรงไหนบ้างที่มันต้องปรับปรุงแก้ไขนะฮะ ให้คำปรึกษากับเยนคล็อปและมาตอสก็ค่อนข้างจะให้เรตติ้งกับกูเมติโอเนี่ยไว้สูงมากแล้วคล็อปก็เอามาปลุกปั้นอีกทีนึง สิ่งที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นครับณสถานการณ์ณปัจจุบันครับหลังจากที่เดียนลอฟเลนย้ายออกไปครับลิเวอร์พูลเหลือเซนเตอร์ฮาฟในทีมชุดใหญ่ แบบ จริงจังนะฮะแค่3คน ก็คือฟันไดโจโกเมสเชลมาทิปนะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่เพียงพอแน่ๆครับเราคุยเรื่องนี้อยู่เสมอครับว่ามันจะต้องมีเซนเตอร์ฮาฟตัวใหม่เข้ามาครับ เพียงแต่ว่าจะมาจากตรงแหล่งไหนอาจจะเป็นในสโมสรก็ได้นะฮะบรรดาเด็กดาวรุ่งที่กำลังได้รับการพิสูจน์ตัวเองอยู่นะฮะอย่างเช่น คีน่าฮูเฟอร์เซฟฟานเบิร์กแนทฟิลิปนะฮะที่ได้ลงเล่นไปด้วยนะครับหรือจะเป็นตัวจากนอกสโมสรที่ซื้อเข้ามาแต่ก็ต้อง ดูทิศทาง แง่มุมต่างๆเพราะคล็อปก็ออกมายอมรับครับว่าการลงทุนใน ยุคสมัยนี้นะฮะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ที่เจอโรคระบาดโควิด -19 เข้าไปเนี่ยนะฮะมันต้องคิดหน้าคิดหลังแบบหลายตลบหรือต้องคิดซ้ำไปแบบ5รอบด้วยซ้ำไปกว่าจะมีการตัดสินใจได้เพราะฉะนั้น ผมบอกอยู่เสมอครับว่ามันจะไม่ใช่เป็นการลงทุนแบบ big deal แน่ๆในการถ้าเกิดว่าจะมีการซื้อเซนเตอร์ฮาฟตัวใหม่เข้ามานะครับมันจะไม่ใช่เป็นการลงทุนแบบ big deal แน่ๆไม่มีแบบไหนดับ50ล้าน60ล้านอะไรไม่มีแน่นอนนะครับแต่อาจจะเป็นแบบตัวละคร ลับหรืออะไรก็ตามแต่อย่างเช่นล่าสุดที่มีข่าวกับคริสโตเฟอร์ อาเยอร์นะครับเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งชาวนอร์เวย์ของเซลติกก็อยู่มันต้องเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นประมาณนี้เป็นเด็กที่สามารถเอามาขัดเกลาได้แล้วก็เติบโตขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้ แต่ การเติบโตของบิลลี่คูเมติโอก็น่าสนใจครับบางทีนะครับบางทีถ้ามันไม่สามารถจะควานหา ตัวเข้ามาเสริมได้หรือตัวที่มันมีอยู่ในทีมแล้วไม่สามารถจะพิสูจน์ตัวเองได้คูเมติโออาจจะได้โอกาสตรงนั้น แม้ว่าจะอายุเพียงแค่17ปีก็ตามแต่ครับ ในโลกของลูกหนังนะครับมันเคยมีคำวลีหนึ่งที่มันเจ๋งมากนะที่ผมคิดว่าโอ้มันเท่มากก็คือคำของเซอร์แมตต์บัสบี้ครับอดีตผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุค 1945 ถึง 1971 โด่งดังมากประสบความสำเร็จกับแมนยูไนเต็ดมากนะครับเป็นคนที่พาทีมแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยุโรปเป็นครั้งแรกนะครับ เซอร์แมตต์บัสบี้บอกว่า if you are good enough you are old enough แปลเป็นไทยก็ประมาณว่าถ้าคุณเก่งพอคุณก็แก่พอคือมันไม่เกี่ยวครับว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ มากน้อยไม่สำคัญหรือต่อให้อายุน้อยก็ไม่สำคัญแต่ถ้าคุณเจ๋งพอ ถ้าคุณสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ดีพอคุณก็สามารถจะมีพื้นที่ในทีมชุดใหญ่ได้ บางทีมันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวนี้ก็ได้ครับบิลลี่คูเมติโอที่ถูกดึงขึ้นมา อยู่ในทีมชุดใหญ่ในเร็ววันนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นตัวโอ้โหมีส่วนร่วมกับ เกมการแข่งขันทุกสัปดาห์ขนาดนั้นครับแต่ว่าจะค่อยๆหย่อน ค่อยๆพัฒนาอย่างที่คล็อปบอกไว้ครับค่อยๆขัดเกลาจะทำให้แน่ใจสุดว่ามันจะไม่ใช่เป็นการเร่งรัดให้เด็กคนนี้เติบโตเร็วเกินไปต้องค่อยๆโตอย่าง step by step มีการเปิดเผยจากทาง go.com ด้วยนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ออสเตรียเนี่ยคล็อปใช้เวลาอยู่กับบิลลี่บ่อยครั้งมากเพื่อเป็นการติวแบบตัวต่อตัวเลยครับ บางครั้งเนี่ยในการซ้อมนะฮะ session หนึ่งมีการเปิดเผยว่าคล็อปถึงขั้นว่าดึงคูเมติโอเนี่ยออกมาจากการซ้อมเลย เพื่อออกมายืนดูเลยครับว่ารุ่นพี่เขาซ้อมกันแบบไหน ระบบแบบนี้ต้องเล่นยังไงนะฮะการเซตเกมจากด้านหลังคุณต้องทำอะไรบ้างต้องยืนตำแหน่งแบบไหนต้องตัดสินใจแบบไหนหรือถ้ามีสถานการณ์เฉพาะหน้าเกิดขึ้นแบบนี้เช่นคู่ต่อสู้สวนกลับมาตรงนี้นะฮะเซนเตอร์ฮาล์ฟที่คุณยืนอยู่เนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง ในฐานะที่คุณเป็นตัวกรองชั้นสุดท้ายก่อนที่จะถึงตำแหน่งของผู้รักษาประตู จริงๆบิลลี่ถูกมองว่าถนัดซ้ายนะครับแต่ว่าเขาสามารถเล่นได้ทั้งสองเท้ายืนฝั่งไหนก็ได้ฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้สำหรับในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ สอนกันแบบนั้นเลยดึงออกมาเพื่อให้เห็นภาพรวมภาพใหญ่ว่ารุ่นพี่เขาทำอะไรบ้าง ประคบประหงมกันแบบนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้น่าสนใจมากๆครับน่าสนใจมากๆผมยืนยันว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งคนสำคัญที่คล็อปให้เรตติ้งไว้สูงมากเราอาจจะได้เห็นเขามีโอกาสลงเล่นเหมือนอย่างที่ เราได้เห็นเคอร์ติสโจนเนโกวิลเลียมส์หรือเอเลียตลงเล่นเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่จะเป็นการเติบโต อย่าง step by step จะไม่มีการเร่งรัดหลักสูตรใดๆทั้งสิ้นเพื่อให้เด็กมันเติบโตอย่างที่ควรจะเป็นแล้วเราค่อยกลับมาดูครับว่าบิลลี่เดอะคิดคูเมจิโอคนนี้เนี่ย จะทำได้ดีขนาดไหน ถ้าเขาได้รับโอกาสนะฮะถ้าเขาได้รับโอกาสจะทำได้ดีขนาดไหน นะฮะอ้าวส่งเข้ามาบอกหน่อยครับเด็กอายุแค่17ปีครับแล้วก็ได้รับการพูดถึงอย่างมากครับในการเป็นเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งคนสำคัญของสโมสรนะครับเขียนยังไงกับบิลลี่คูเมติโอบ้างนะฮะส่งเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับพยายามอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับสำหรับพวกเราเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝากเหมือนเดิมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด see first กดให้หมดเลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ ติชมเข้ามานะครับจะพยายามปรับปรุงแล้วก็พยายามทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยใครอยากฟังเรื่องอะไรส่งเข้ามาบอกได้ผม list ไว้ในคิวไว้ให้หมดแล้วจะพยายามเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับโอเควันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ